สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูใหม่ทุกทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.4 นะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเจอกันในเรื่องของประเภทของสัตว์ที่มี กระดูกสันหลังแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกันในเรื่องของสัตว์ ที่ไม่มีกระดูกสันหลังบ้าง นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป รับชมได้เลยจ้า ก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้ในเรื่องของความหมายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก่อน สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย เอาง่ายๆคือไม่มี เขาเรียกว่ากระดูกยึดให้หลังมันตรงเหมือนมนุษย์เรา นะจ๊ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 8 ประเภท มีอะไรบ้าง ไปดูกัน ประเภทแรก ก็คือฟองน้ำ นักเรียนฟองน้ำในที่นี้ไม่ใช่ฟองน้ำถูตัวนะ ไม่ใช่ฟองน้ำอยู่ในห้องน้ำนักเรียนนะ ฟองน้ำเนี่ยลูกเป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ลักษณะเป็นยังไง ลำตัวจะมีโพรง มีช่องเปิดด้านบน มีรูพรุนเลย เพื่อเอาไว้แลกเปลี่ยนสารอาหาร แล้วก็ใช้ในการขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีทั้งแบบอาศัยเพศ แล้วก็ไม่อาศัยเพศ ส่วนใหญ่นะคะ จะอาศัยอยู่ในไหน อยู่ในทะเล ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีลักษณะ คล้ายๆพืช ที่จะติดอยู่กับที่จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ เหมือนโตเต็มวัยแล้วเขาก็จะอยู่กับที่นั่นแหละ ถ้าจะเคลื่อนไหวก็อาจจะเป็น กระแสน้ำพัดอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเคลื่อนที่ได้ แต่จริงๆเนี่ยเขาอะเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เช่นฟองน้ำหินปูนหรือว่าฟองน้ำแก้ว นะจ๊ะ สัตว์ กลุ่มที่1นะ ฟองน้ำนะ ไม่ใช่ฟองน้ำถูตัวนักเรียน เพราะว่าในใบงานครูใหม่อะจะมี ให้นักเรียนดูด้วยดูให้ดี ประเภทที่2 ประเภทของสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ปล้อง ก็คือสัตว์พวกนี้ลูกจะมีลำตัวกลมยาว มีปล้องคล้ายวงแหวนต่อๆกัน ไม่มีขา ผิวหนังเปียกชื้น เปียกเพื่ออะไร เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส เพื่อใช้ในการหายใจนั่นเอง มีการสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศเหมือนกันนะ เหมือนชนิดแรก บางชนิดเนี่ยจะมี2เพศอยู่ในตัวเดียวกัน นะคะ บางชนิดก็อาศัยอยู่บนที่ชื้นแฉะนะ บางชนิดก็อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ สัตว์ที่มี2เพศอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ย คืออะไร ไส้เดือนดิน นะ ไส้เดือนดินนะจ๊ะ ประเภทของสัตว์ ที่มีลำตัวเป็นปล้องนอกจากไส้เดือนดินแล้วมีอะไรอีกมีทากหรือว่าปลิงดูดเลือดคำว่าทากกับปลิงเนี่ยนักเรียนใครรู้บ้างว่าแตกต่างกันยังไงมันเป็นสัตว์ที่ดูดเลือดเหมือนกันแต่มันต่างกันที่ไหน ที่อยู่นั่นเองนะถ้าทาก จะอยู่บนบกแต่ถ้าปลิงเนี่ยจะอยู่ในไหนคะอยู่ในน้ำ นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของแม่เพรียงแม่เพรียงหรือว่าภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าไส้เดือนทะเล นะคะนี่ไส้เดือนทะเลจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ที่เมาส์ครูใหม่ชี้เนี่ย นะคะต่อไปสัตว์ประเภทที่3หนอนตัวแบนหนอนตัวแบนเป็นยังไงจะมีรูปร่างคล้ายหนอนค่ะ แต่ลำตัวจะแบนนะคะบางชนิดมีปากและทวารหนักเนี่ยเป็นช่องเปิดเดียวกันเลยเช่น พารานาเลีย นี่อันนี้คือพารานาเลียนะลูกนะ บางชนิดเนี่ยก็ดูดเลือดกินเลือดกินเนื้อเลยสัตว์อื่นที่เข้าไปอาศัยอยู่เนี่ย ขอโทษค่ะ คือสัตว์ชนิดเนี้ยบางชนิดเนี่ยมันดูดเลือด มันจะไปอาศัยอยู่ ในสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อที่จะเป็นไงคะ ดูดอาหารจาก host มัน host หรือว่าเจ้าบ้านเนี่ยดูดอาหารจากสัตว์ชนิดอื่นมาเป็นอาหารของมันนะคะเช่นพยาธิใบไม้พยาธิตัวตืดสัตว์จำพวกเนี้ยเราจะเรียกว่าพวกปรสิต ปรสิตก็คือพวกดูดเลือดดูดเนื้อลูก นะการสืบพันธุ์ของสัตว์พวกนี้ลูกมีทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศบางชนิดใช้วิธีการงอกใหม่ งอกใหม่ ก็คือมันจะแบ่งร่างกายออกเป็น2ส่วนแล้วก็จะเจริญกลายเป็นตัวใหม่นะคะเช่นพารานาเลียตัวนี้คือพารานาเลียตัวนี้คือพยาธิใบไม้นะลูกนะ ส่วนตรงนี้คือพยาธิตัวตืดนะจ๊ะเป็นหนอนตัวแบนทั้งสิ้นเลยนะมาดูประเภทที่4ประเภทที่4จะเป็นในเรื่องของหนอนตัวกลมหนอนตัวกลมเนี่ยก็จะมีลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขาเหมือนกันผิวเรียบไม่เป็นปล้องเช่นพยาธิตัวกลมบางชนิดเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ใน น้ำ แล้วน้ำเนี่ยเป็นน้ำเขาเรียกอะไรน้ำคลำน้ำแบบไม่สะอาดอ่ะเช่นหนอนตัวกลมบางชนิดก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะเหมือนกันเช่นไส้เดือนฝอยนะคะไส้เดือนฝอยจัดเป็น ประเภทของสัตว์ตัวกลมนะจ๊ะไม่ใช่สิของหนอนตัวกลมนะดูในใบงานให้ดีนะระวังช้อยมันหลอกนะจ๊ะ ต่อไปสัตว์ประเภทที่5สัตว์ประเภทที่5นะคะจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวที่มันมีโพรง สัตว์ประเภทนี้เนี่ยจะมีลำตัวใสๆคล้ายวุ้นเลยรูปร่างมันจะเป็นเหมือนทรงกระบอกคล้ายๆร่มเหมือนกลางร่ม เป็นโค้งออกมาแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโพรงมีช่องเปิดออกจากปลายลำตัวเพียงหนึ่งช่องเพื่อที่จะใช้ให้อาหารเนี่ยเข้าแล้วก็ขับถ่ายของเสียในช่องเดียวกันเลยเข้าออกรูเดียวกันเลยคงจะอร่อยอร่อยน่าดูนะจ๊ะส่วนใหญ่เนี่ยจะมี อาวุธที่ป้องกันตัวแล้วก็เอาไว้ใช้แทงเหยื่อด้วยนั่นก็คือเข็มพิษนั่นเอง นะมีทั้ง สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆพวกนี้ลูกจะอาศัยอยู่ในทะเล เช่นแมงกะพรุน นะจ๊ะในรูปเหมือนน่ารักนะแต่นักเรียนพิษมันเนี่ยร้ายแรงนะจ๊ะใครไปทะเล ใครเคยไปทะเล แน่นอนว่านักเรียนหลายคนทุกคนเลยเคยไปทะเล เคยเจอแมงกะพรุนไหม ถ้า เห็นแมงกะพรุนเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้นะนักเรียนมันจะมีพิษนะจ๊ะแล้วมันก็จะทำไม ปล่อยเข็มพิษออกมาเนี่ย ป้องกันตัวอีกนักเรียนก็จะได้รับอันตรายนะจ๊ะมีแมงกะพรุนมีปะการัง มี กาลปังหาแล้วก็ดอกไม้ทะเลนะจ๊ะ ต่อไปประเภทที่6สัตว์ที่มีขาเป็นปล้องๆอันเนี้ย น้องๆพวกนี้ลูกจะเป็นสัตว์ที่น่ารักน่ารักนะมีปล้องยึดติดกันมีขาต่อกันเป็นข้อๆลำตัวและขาเนี่ยจะปกคลุมด้วยเปลือกหนาและแข็งจะเป็นโครงสร้าง ภายนอกบางตัวก็น่ารักบางตัวก็น่ารักน่ารัก เช่นนี่ตะขาบน่ารักไหมน่ารักแต่เป็นเห็นเป็นไง เรียก ม้าตะขาบเนี่ย <laughs> มีตะขาบ มีอะไรอีก ปู กุ้ง กิ้งกือ อะไรอีกกั้งแมลงเห็บอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขาแล้วก็เป็นข้อปล้องทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ สำหรับประเภทที่7นะคะจะเป็นในกลุ่มของหอยและหมึกทะเลนะคะ สัตว์ประเภทนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ลำตัวนิ่มนะคะไม่เป็นปล้องมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวเช่นหอยชนิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น หอยเชลล์นะคะหอยแครงหอยแมลงภู่หอยลายอะไรต่างๆมากมายนะคะหอยหลายชนิดเลยแต่มันจะมีหอยหนึ่งชนิดนักเรียนหอยชนิดนี้สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าเขาเอา สิ่งที่อยู่ในหอยเนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องประดับได้ สร้างเงินสร้างรายได้ได้มากพอสมควรใครรู้บ้างว่าหอยอะไร ถูกต้องค่ะหอยมุกนั่นเองนะคะจะมีตัวมุกอยู่ในหอยเลยนะคะก็จะมีหลากสีสันหลายขนาดเลยนะคะสำหรับในตัวหอยมุกเนาะต่อไปจะเป็นตัวหมึกค่ะหมึกเนี่ยก็มีลำตัวนิ่มเช่นกันแต่เปลือกแข็งของเขาเนี่ยจะอยู่ในลำตัวไม่ได้อยู่ข้างนอกเหมือนหอยนะเหมือนนักเรียนไป ซื้อหมึกในท้องตลาดมาเนี่ยแล้วทำความสะอาดก่อนที่จะรับประทานใช่ไหมคะมันจะมีเหมือนเปลือกแข็งๆขาวๆอยู่ข้างในนักเรียนก็ต้องดึงมาทำความสะอาดก่อนถูกไหมคะนั่นแหละลูกมันคือเปลือกมันเนาะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมหมึกที่เป็นจุดๆเนี่ยลูกหมึกจุดสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้นักเรียนเขาเรียกว่าหมึกอะไรใครรู้บ้าง หมึกบลูลิง หมึกอันนี้ลูกเป็นหมึกที่มีอันตรายมากมีพิษมากเพราะเหมือนครูใหม่เคยดูข่าวอะว่า น่าจะไหล ข่าวนี้นานแล้วแหละแต่ว่ามันก็คือข่าวที่ เขามีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายปลาหมึกปิ้งกับปลาหมึกย่างอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เขาก็ มีเขาเรียกว่าเอาหมึกบูลิงเนี่ยเอามาปิ้งขาย แล้วคนที่กินเข้าไปเนี่ยก็เหมือนได้รับอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนตอนที่ไปซื้อหมึก ย่างแล้วเนี่ยก็สังเกตดูดีๆว่าหมึกที่นักเรียนซื้อเนี่ยมีลวดลายหรือเปล่านะคะถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยนะคะอันตรายห้ามรับประทานเด็ดขาดเนาะ ต่อไปชนิดที่8ชนิดสุดท้ายละ เป็นกลุ่มสัตว์ที่มีผิวขรุขระแล้วก็เป็นหนาม สัตว์พวกนี้ลูกจะมีผิวตัวที่แบบว่าหยาบมากเลยขรุขระแล้วก็จะมีสารปูนเนี่ยไม่ใช่สารปูนสิสารพวกจำพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบจะไม่มีหัวจะลำตัวมันทำไมจะแยกเป็นแฉกๆสวยงามเลยมีรูปร่างกลมๆแบนๆบางชนิดเนี่ยก็จะมีหนามยื่นออกมาจะพบอยู่ในท้องทะเลเท่านั้นเช่น อะไรบ้าง อันนี้ นักเรียนหลายคนเรียกปลาดาวปลาดาวค่ะคุณครูคะ นักเรียนคะเขาไม่เรียกว่าปลาดาวนะเขาจะเรียกว่าอะไร ดาวทะเล นะจ๊ะแต่นักเรียนหลายคนอาจคิดว่าเฮ้ยมันอยู่ในทะเลก็ต้องเป็นปลาสิไม่ใช่นะลูกนะ เขาไม่ได้เป็นสัตว์ จำพวกปลาเพราะปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีทำไมคะมีกระดูกสันหลังแต่ดาวทะเลเนี่ยจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นจำพวกผิวขรุขระเป็นหนามนะเม่นทะเลตัวนี้คือเม่นทะเลนะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นดาวเปราะดาวเปราะอันนี้ก็จะแบบน่ารักน่ารักนะคะมีเหมือนแขนยื่นออกไปสวยงามเป็นแฉกๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ เป็นผิวขรุขระแล้วก็เป็นหนามเนาะก็จบไปแล้วสำหรับ กลุ่มประเภท ของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยว ต่อจากนี้เนี่ย ครูใหม่เนี่ย จะมี เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ครูใหม่เนี่ยแต่งขึ้นมาเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีเพลงด้วยใช่ไหมเพลงประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังเดี๋ยวจะน้อยหน้ากันคลิปนี้ก็จะมีเพลงของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทีนี้ครูใหม่ก็จะมีกิจกรรม เกมให้นักเรียนแต่เดี๋ยวครูใหม่ขออธิบายก่อนตั้งใจฟังนะเดี๋ยวมีรางวัลให้ คือ ในใบงานเนี่ยนักเรียนมันจะมีหน้าหลัง ข้างหน้าเนี่ยครูใหม่จะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนแยกประเภทของสัตว์ให้ครบ8ประเภทส่วนด้านหลังอ่ะ จะเป็นกระดาษที่มันว่างเปล่านะไม่ได้เขียนอะไรเลยให้นักเรียนเขียนว่าตอบคำถามจากเพลงทน ตอบคำถามจากเพลง ไม่ใช่สิไม่ใช่ตอบคำถามจากเพลงทนต้องเขียนใหม่ว่าตอบคำถามจากเพลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทำนองเพลงทนเอาแบบนี้ดีกว่านะอีกรอบนึงนะคะ ตอบคำถามเพลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจากทำนองเพลงทน คำถามมีว่าอะไรเนี่ยถ้านักเรียนไม่ได้ดูคลิปครูใหม่นักเรียนจะตอบไม่ได้ เขียนว่า คำถามนะจดดีๆนะ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังในเพลง เนี้ย มีกี่ชนิด มีกี่ชนิด อะไรบ้างให้ทายนะเหมือนเรามาเล่นทายปัญหาอะไรเอ่ยครูใหม่จะบอกลักษณะมาในเพลงแต่ครูใหม่จะไม่เฉลยว่ามันเป็นตัวอะไร โอเคไหมตอบคำถามไม่ถูกเขียนใส่ ใบงานหลังกระดาษเองนะคะแล้วก็เอามาส่งครูใหม่ นะคะถ้าตอบถูก ทั้งหมดเลย เดี๋ยวครูใหม่มีรางวัลให้ตอนเปิดเทอมมาทวงกับครูใหม่ได้เลยโอเคนะคำถามมีอยู่ว่าอะไรนะ ครูใหม่จะพูดเหมือนเดิมไหมเนี่ย <laughs> จากเพลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยลูก มีสัตว์ กี่ชนิด อะไรบ้าง นะที่ครูใหม่ให้ทายเพลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะเป็นทำนองเพลงทนของน้องสไปร์ ที่กำลังแบบโด่งดังอยู่ในขณะนี้นักเรียนลองฟังดูนะคะแล้วก็ตอบคำถามทำนองเหมือนกันเลยนะจ๊ะเราไปฟังกันเลย
พี่ไม่มีขาไว้เดิน มีลำตัวยาวๆตัวพี่มีสีน้ำตาลปนปนสีดำไม่มีเสียงสาวมีสองเพศนั้นอยู่ในตัวนะน้องว่าตัวอะไร มีสองเพศในตัวนะน้องว่าตัวอะไร ก็พี่นั้นไม่มีกล้ามแต่มีขาเป็นร้อยเป็นพัน ตัวพี่ไม่ใช่ตะขาบน้องไม่ต้องให้ความสำคัญ แต่จับจับตัวพี่จะมวนนะน้องว่าตัวอะไร จับตัวพี่จะมวนนะน้องว่าตัวอะไร วันวันพี่โดนแต เติมในจงในจานในร้านในกระทะเธอบอกมันดูไม่ดีถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะอ้วนนะตัวพี่นั้นมันมีเปลือกอยู่แล้วมีหัวมีขามีหางเอาให้ไม่ใช่ปูนี่ว่าน้องว่าตัวอะไรวะตัวพี่นั้นอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไม่ไหวอยู่แต่ที่เดิมก็อยากจะถูตัวได้แบบใหม่แต่ถูไม่ได้อย่างเดิมมาไอ้หนุ่มตัวนี้อยากเปลี่ยนตัวใหม่ให้มันถูได้เหลือเกินเพื่อเชิญขัดผิวน้องกิ๊บน้องนุกน้องพลอยคืนนี้กิมีเพลินนะเพลินเพลินเพลินตัวอะไร วะ ตัวอะไรวะ วะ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  วะวะไม่มีขาไว้เดินมีลำตัวยาวๆตัวพี่มีสีน้ำตาลปนปนสีดำไม่มีเสียงสาวมีสองเพศนั้นอยู่ในตัวนะน้องว่าตัวอะไรมีสองเพศในตัวนะน้องว่าตัวอะไรตัวพี่นั้นไม่มีกล้ามแต่มีขาเป็นร้อยเป็นพันตัวพี่ไม่ใช่ตะขาบน้องไม่ต้องให้ความสำคัญแต่จับจับตัวพี่จะมวนนะน้องว่าตัวอะไร จับตัวพี่จะมวนนะน้องว่าตัวอะไร6 โมงเช้าพระมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นเอาพี่ก็ไม่หายใจกลายเป็นกับข้าวดึกดึกดื่นดื่นมีเปลือกห่อหุ้มร่างกายพี่คือหอยลายถูกกินเมื่อคืนแต่หอยที่แสนน่ารักที่ทำให้เราได้มีเงินหมื่นนะ10,000 12,000 30,000 40,000 50,000 60,000 7,000เฮ้ยไอ้ลืมไปนี่ว่าของในหอยขายได้18,000อะแล้วมันคือหอยอะไรใครพูดอะไรเราก็จะฟังหอยไม่ชอบคนทาเลนแต่ชอบปะการังเต้นละบำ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 ปาละลำบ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 ำปะการังเต้นละบำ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 ปาละลำบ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 ำ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เพลงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทำนองเพลงทน ได้คำตอบกันหรือยังใส่ไปเลยว่ามีกี่ชนิด อะไรบ้าง นะคะครูใหม่รอ คำตอบจาก เด็กๆอยู่ นะจ๊ะก็สุดท้ายนี้นะก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองเนาะอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและรักษาระยะห่างด้วยนะคะโควิดรอบนี้เนี่ย มันทวีความรุนแรงมากกว่ารอบอื่นๆเลยนะคะด้วยความ ห่วงใยจากครูใหม่แล้วเดี๋ยวรอให้โควิดมันคลี่คลายกว่านี้เนาะแล้วเรากลับมาเรียนกันในห้องมาสนุกสนานกันกับครูใหม่ต่อ นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย